แมท ภีรนีย์ comeback ละครเรื่องใหม่ บทแซ่บต้องตบเข่าฉาดถือว่าเป็นนางเอกมากฝีมือคนหนึ่งสำหรับแมท ภีรนีย์ที่ตอนนี้ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปสักพักใหญ่ๆแล้ว ล่าสุดปีหน้าจะมีละครเรื่องใหม่ บทที่แซ่บถึงใจ เป็น character ที่แปลกใหม่ไม่เคยเล่น รับประกันแฟนคลับต้องตบเข่าดังฉาดแบบสะใจแน่นอน พร้อมขอโอกาสกลับเข้าสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง ห่างหายจากละครเรื่องล่าสุดลิขิตรักจากดวงดาว ที่เล่นคู่กับพระเอกอย่างณเดชน์ คูกิมิยะ โดยแมทเผยว่าช่วงนี้เริ่มกลับมารับงานอีเวนต์ อยากมีภาพสวยๆ ออกกล้องบ้าง ขอโอกาสแฟนคลับอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ขอเป็นแนวขายขำ เพราะว่าชอบแนวตลกแกล้งคนอื่น และทำให้คนอื่นขำหัวเราะตลอด แต่ก็ยังเกรงๆอยู่ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบเราหรือเปล่า อยากจะทำให้ทุกคนถูกใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือไม่ ก็ค่อยๆ กลับมาเป็นตัวของตัวเองแล้ว ตอนนี้รับละครแล้ว อยากเล่นละครแล้ว อยากลองบทที่แปลกใหม่ ที่คนดูอยากให้เล่น คนดูอยากให้เราเล่นแบบร้ายๆแซ่บๆ ถ้าได้เล่นคนดูต้องตบเข่าสะใจอย่างแน่นอน ถ้าให้เล่นบทร้ายๆ ก็ไม่ได้ติดอะไร รับว่าต้องเคาะสนิมกันอย่างมาก เพราะห่างจากละครเรื่องสุดท้ายถึง 5 ปี ตอนนี้รับบทอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ เป็นได้ทุกอย่าง เริ่มปลงกับชีวิตและคิดว่าเป็นแมทคนใหม่ที่เกิดใหม่ อยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนละครอีกครั้ง ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ